สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับ เรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับ หายไปหลายวันต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้กลับมากันที่ ห้า สิ่งที่ manchesterunited จะได้จากเบนจามินเซสโก้นะครับ เรียกว่าปิดดีลกันไปแล้วนะครับ อุ่นเครื่องกันไปแล้ว เปิดตัวในสนามกันไปเป็นที่เรียบร้อย รวมถึง story การกลับมา แล้วก็การจัดพิธีอำลาที่ไม่ได้จัดนะครับ ตอนที่ย้ายออกไปก่อนหน้านี้นานแล้วของดาบิดเทเคอาครับ ประเด็นมากมายเกิดขึ้น หลังจากที่แมนยูนั้นอุ่นเครื่องเอาชนะฟิออเรนติน่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ หลังเสมอในเวลา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็ดวลจุดโทษชนะไป มีไวรัลนะครับคลิปการชิปจุดโทษแบบปาเนนก้าเหนือๆนะครับของอามัดเดียโลด้วยนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนั้นผมก็วุ่นพอดีฉะนั้นเนี่ยเราจะว่าถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วและมองถึงอนาคตนะครับนั่นก็คือการมาของเบนจามินเซสโก้นั่นเองนะครับศูนย์หน้าทีมชาติสโลเวเนียจากแอร์เบไลป์ซิกนะครับซึ่งก็เคยได้ทำคลิปไปแล้วนะครับว่ามีความเป็นไปได้เพราะไม่งั้นเนี่ยนักเตะคงจะเลือกย้ายไปอยู่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเสียนานแล้วมาว่าที่เรื่องนี้นะครับห้าประเด็นนะครับที่ manchesterunited จะได้จากเบนจามินเซสโก้นั่นเองนะครับจริงๆมันก็เป็นเหมือนการ remind กับสิ่งที่ได้ทำคลิปไปแล้วแหละว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับความหวังในการพักบอลแดนหน้านี่คือข้อหนึ่งเลยนะครับคือได้ตัวพักบอลนะครับเพราะว่ามีรูปร่างสูงใหญ่นะครับอีกไม่กี่เซนติเมตรนะครับก็จะครบ สอง เมตรแล้วนะครับโอเคว่ารัสมุสฮอยลุนเองเนี่ยนะครับก็หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าๆเหมือนกันนะครับรูปร่างใกล้เคียงนะครับความแข็งแกร่งเมื่อดูจากภายนอกใกล้เคียงอายุเท่ากัน ยี่สิบสอง ปีนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับมากกว่าความแข็งแกร่งคือเหลี่ยมบอลครับในการที่จะเข้าปะทะในการที่จะบังบอลในการที่จะประวิงเวลาพลิกบอลนะครับรอให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมาช่วยต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยเบนจามินเซสโก้นะครับดูจากวิธีการเล่นดูจากเทคนิคเหนือกว่ารัสมุสฮอยลุนอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าเขามีเทคนิคลูกเล่นที่ค่อนข้างจะแพรวๆกว่า และก็เป็นบอลที่เจ้าเล่ห์กว่านะครับตามสไตล์เทคนิคของฟุตบอลที่มาจากแอร์เบไลป์ซิกฟุตบอลของยุโรปตะวันออกนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะมีประโยชน์อย่างมากสำหรับกองหน้ายุคใหม่หมายเลขเก้าที่ไม่ได้มุ่งหวังในการทำประตูเพียงอย่างเดียวนะครับจำนวนของประตูอันนี้บอกใบ้ถึงข้อต่อไปนะครับจำนวนของประตูของเซสโก้เนี่ยคือเฉลี่ยแล้วเกิน สิบ ประตูต่อฤดูกาลนะครับในการรวบรวมสถิติที่ผ่านๆมาอาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างอาจจะไม่ได้ยิงเป็นกอบเป็นกำนะครับแต่ว่าประโยชน์ของกองหน้าที่มีรูปร่างสูงใหญ่เนี่ยเราจะเห็นกันมาตั้งแต่ยุคก่อนๆแล้วนะครับว่ามีศูนย์หน้าประเภทนี้เพื่อเอาไว้พักบอลเพื่อให้เพื่อนเนี่ยนะครับได้เติมขึ้นมาจังหวะโต้กลับประวิงเวลาดึงไว้ครองบอลเอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้เราจะเห็นนะครับย้ำนะครับว่ารัสมุสฮอยลุนเนี่ยไม่สามารถทำได้อาจจะดูดีขึ้นในช่วง pre-season อาจจะพักอาจจะชนอาจจะทุ่มถวายหัวชิงเล่นก่อนได้แต่สิ่งที่เขายังทำไม่ได้ครับคือการประวิงเวลาคือการบังปุ๊บเอาเหลี่ยมเอาหลังเล่นนะครับเท้าก็พยายามขยับเคลื่อนบอลไม่หยุดเพื่อรอให้เพื่อนเนี่ยเติมขึ้นมาแล้วก็ค่อยถ่ายบอลให้เพื่อนแล้วก็ฝากบอลแล้วก็วิ่งไปเอาตรงนี้สิ่งที่นะครับเรายังไม่เห็นจากศูนย์หน้าทีมชาติเดนมาร์กคือสิ่งที่ชัดเจนมากๆว่ายังไม่มีแต่ว่าเซสโก้มีนะครับ สอง จำนวนประตูต่อฤดูกาลที่คาดหวังได้มากกว่าตอนที่รัสมุสฮอยลุนย้ายมาอยู่ทีมเราเนี่ยนะครับตอนนั้นอยู่กับอตาลันตาก็มีฟอร์มที่เขาเรียกว่าเป็นฮาแลนด์สองอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่านะครับจำนวนประตูพอย้อนกลับไปแน่นอนแล้วครับใครอาจจะบอกว่าผมยิงศพใครอาจจะบอกว่าผมแบบเอ่ออะไรนะพอพลาดไปแล้วก็มาว่ากันได้จริงๆก็พลาดมาหลายซีซั่นแล้วครับไม่ใช่แค่ซีซั่นแรกแต่ว่าพอย้อนกลับไปเนี่ยสถิติการยิงประตูก็ไม่ได้ถึงสิบประตูนะครับเก้าประตูแต่ว่าอาจจะไปเห็นแววอะไรสักอย่างละมั้งสำหรับเอริกเทนฮากนะครับกุนซือในตอนนั้นก็ไปดึงมาปรากฏว่าเจ้าตัวก็ทำไม่ได้อย่างที่แฟนๆคาดหวังโดยเฉพาะซีซั่นล่าสุดก่อนจะมา pre-season นะครับฉะนั้นจำนวนประตูนะครับแม้ว่ามันอาจจะย้อนแย้งกับข้อแรกครับแม้ว่ากองหน้าที่ซื้อมาลักษณะแบบนี้นะครับเราจะไม่ได้คาดหวังจำนวนประตูเป็นกอบเป็นกำเพราะหวังให้เขาพักบอลด้วยทำทางด้วยนะครับดวลลูกกลางอากาศประวิงเวลาพักบอลรอเพื่อนด้วยแต่มันก็ต้องมีครับเพราะว่าถ้าคุณคือศูนย์หน้าถ้าคุณคือตัวยิงหมายเลขเก้าถ้าคุณคือตัวที่เพื่อนเปิดป้อนบอลเข้าไปให้สร้างโอกาสให้คุณต้องเปลี่ยนโอกาสให้มันเป็นประตูได้ค่อนข้างที่จะน่าพอใจนะครับในอัตราที่ค่อนข้างจะโอเคก็คือเกินสักสิบเกินสักสิบห้าประตูต่อฤดูกาลซึ่งตรงนี้เราก็จะสามารถคาดหวังได้จากเบนจามินเซสโก้ซึ่งมีประสบการณ์ในการลงเล่นในเวทียุโรปในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็ผลงานโดยรวมที่ดีกว่ามันเหลือแค่อย่างเดียวแหละแค่ยังไม่ได้พิสูจน์ผลงานในพรีเมียร์ลีกหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณอาจจะเพิ่งรีบพูดเพราะว่าพรีเมียร์ลีกมันอาจจะยากกว่าเร็วกว่าดุกว่าพรีเมียร์ลีกเอ้ยดุกว่าบุนเดสลีกาและอาจทำให้เซสโก้ต้องอยู่ในสถานการณ์เดียวกับฮอยลุนก็ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าคลาสของบอลที่เขามีติดตัวมามากกว่าความมั่นอกมั่นใจความดีใจที่ได้ย้ายมาในช่วงแรกมากกว่าอย่างน้อยๆฤดูกาลแรกของเขาจะไม่ได้เป็นแบบที่เราห่อเหี่ยวเพลียและเหี่ยใจกันมาตลอดอย่างแน่นอนครับ สาม การวิ่งทำทางวิ่งหาช่องสิ่งเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่รัสมุสฮอยลุนแล้วก็โจชัวเซิร์กซี่นะครับของเราเนี่ยไม่มีนะครับอันนี้ไม่ได้บอกว่าของใหม่มาและอะไรก็ดีไปหมดนะครับแต่ว่าไปตามความเป็นจริงทุกอย่างจริงๆเพราะว่ารัสมุสฮอยลุนเนี่ยโอเคว่าช่วง pre-season ดีขึ้นทั้งเรื่องความแข็งแกร่งดีขึ้นในเรื่องของการรู้จักพลิกแพลงวิ่งสายหาช่องบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆตามพื้นที่ที่ตัวเองมีแต่ไม่ใช่ว่าสายไปทั่วสายจนออกริมเส้นแล้วก็ตัวยืนในตำแหน่งไม่มีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็ต้องชื่นชมแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเพิ่งเกิดมันเพิ่งพัฒนาขึ้นมานะครับในช่วง pre-season คนที่นะครับกำลังพัฒนากับคนที่พัฒนาไปแล้วมันต่างกันนะครับคนคนนี้กำลังวิ่งไล่กำลังพยายามทำทุกอย่างซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเราต้องการคนแบบนี้นะครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่พัฒนาขึ้นไปแล้วและกำลังทำอยู่ทำต่อเนื่องและอาจจะพัฒนาต่อไปได้อีกเป็นคุณคุณจะเลือกใครลงสนามถูกไหมครับไม่ต้องถามเลยคุณก็ต้องเลือกคนที่พัฒนามากกว่ามี skill ในด้านที่คุณต้องการใช้งานมากกว่าลงสนามซึ่งตรงนี้นะครับเบนจามินเซสโก้มีนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวใหญ่เนี่ยนะครับบางทีมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ความใหญ่ในการที่จะไปปะทะกับกองหลังอย่างเดียวนะครับไปยืนพิงยืนเป็น target man ยืนเป็นเป้าเลยนะครับไม่จำเป็นเพราะว่าถ้าคุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไป กองหลังจะจับทางได้ง่ายมากๆนะครับ อันนี้ผมไปทั้งเรียนอบรมเป็นโค้ชอบรมให้เขาสอนผมเล่นเนี่ยนะครับ ผมเจอแต่ผมตัวผมไม่ได้เจอกับตัวเองนะ แต่ผมเจอเพื่อนร่วมทีม เพราะผมเล่นเป็นมิดฟิลด์ฮะ แต่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเป็นกองหน้านะครับ คือพอเขาได้บอลปุ๊บเขาจะพลิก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  คือได้บอลสิบครั้งเนี่ยพลิกเข้าหาประตูประมาณ แปด ครั้งนะครับ สิ่งที่โค้ชติงเขาเป็นอย่างแรกก็คือพี่นะครับ สมมติว่าผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว แต่ดีแล้วจำไม่ได้ถือว่าไม่พลาดพิง พี่ เอ นะนาย เอ อีกแล้ว ข่าวอะไรก็นางสาว เอ นาย เอ นะครับ นามสมมุติ พี่ เอ พี่เป็นคนที่แบบกองหลังเนี่ยจะเดาทางการเล่นได้ง่ายมากเลย เพราะพี่ได้บอลปุ๊บ พี่จะพลิกมุ่งเข้าหาการทำประตูอย่างเดียวเลย พี่ต้องคิดไว้ก่อน อาจจะมีแบบแผนบ้าง ไม่มีแบบแผนบ้าง คิดไว้ก่อนคือ เอ้ย ช็อตนี้แปะคืนเพื่อนง่ายๆ ให้กองหลัง เฮ้ย โอ้โห มันไม่พลิกว่ะ รอบนี้ ช็อตนี้ลองพลิกดูนะครับ อีกสัก สองสาม ครั้ง ลองเป็นวิ่งฉีกออกข้างดู ลองป้ายบอลออกข้างแล้วพลิกปากไปเอาดูอะไรเงี้ย เล่นวิธีการที่มันแตกต่างกัน ทำให้กองหลังรู้สึกว่าเออ คุณค่อนข้างเจ้าเล่ห์ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างหลากหลาย ปรับเปลี่ยนให้ตามสถานการณ์ ทำให้เดาทางคุณไม่ออก แต่ถ้าเออะคุณพลิก คุณพลิก เออะคุณพิง เขาก็ไม่ต้องทำอะไร คือเขาไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เขาก็คิดแบบเดิม เขาก็แค่เดินตามคุณแล้วก็จบแค่นั้น โอเค เขาอาจจะดันขึ้นสูงไม่ได้เพราะคุณรักษาตำแหน่งดี คุณอยู่ใน position ของคุณตลอด แต่เขาก็ไม่ต้องคิดอะไรมากกว่าแค่การทำยังไงก็ได้ ไม่ให้คุณพลิกบอลแค่นั้นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ราสมุสฮอยลุนก่อนหน้านี้นะครับเป็นคือวิ่งหาช่องคนละช่องกับเพื่อน โอเคแหละว่าตอนนั้นเป็นกานาโชเป็นแรชฟอร์ดตอนที่ยังไม่ปลดระวางนะครับยังไม่ไปบาร์ซ่าหรือว่าไม่ได้สนับสนุนการเล่นของเขามากเท่าที่ควร แต่ว่าการเคลื่อนเข้าหาตำแหน่งของเขาเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรด้วยนะครับเพื่อนก็เลยไม่ได้จ่ายบอลนะครับส่วนเซิร์กซี่เนี่ยก็จะเป็นตัว false nine เป็น เก้าจุดห้า ของเขาที่แบบลงมาต่ำลงมาซ้ายลงมาขวาครองบอลดีสไตล์ออกแนวพลิกบอลดีนะครับทรงคล้ายๆเบอร์บาตอฟนะครับแต่ว่าเขาก็จะคุณก็จะมุ่งหวังให้เขาเนี่ยเป็นตัวที่อยู่ในกรอบเขตโทษ เป็นตัวไปค้ำไปพักบอลไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยในสองคนนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีมิตินะครับในการวิ่งหาช่องนะครับหรือว่าในการทำทางให้เพื่อนเหมือนที่เบนจามินเซสโกมีอันเป็นจุดเด่นของเขาอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับทั้งดูคลิปการเล่นดูพวกเว็บ scouting ต่างๆนะครับแล้วก็ความเห็นของรูเบนอโมริมเองด้วยหลังจากที่เขาพูดให้สัมภาษณ์นักข่าวว่าเขารู้สึกอย่างไรกับการที่ได้เซสโกมาร่วมทีมนั่นเองนะครับเขาก็ยืนยันเองด้วยฉะนั้นอันนี้ไม่ได้พูดเองนะครับนั่นก็คือการวิ่งหาช่องนั่นเองครับ สี่ การดวลลูกกลางอากาศครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เบนจามินเซสโกมีแต่ทั้งฮอยลุนแล้วก็เซิร์กซี่ไม่มีนะครับทั้งสองตัวเนี่ยไม่ใช่เจ้าเวหาทั้งคู่แม้ว่าฮอยลุนจะมีรูปร่างสูงใหญ่เซิร์กซี่เองก็ไม่ได้เตี้ยนะครับแต่ว่าเซิร์กซี่เนี่ยเป็นสายเทคนิคนะครับพักบอลพลิกหมุนจ่ายนะครับในขณะที่ฮอยลุนโอเคแหละก็เป็นสายตัวเป้านั่นแหละแต่เป็นตัวเป้าที่ยังพัฒนาขึ้นไปไม่ถึงขั้น ที่เราจะไว้วางใจได้ไม่ว่าจะเป็นการจบสกอร์จากภาคพื้น หรือว่าลูกกลางอากาศก็ตาม แม้ว่าจะโหม่งในช่วง pre-season มานะ แต่ลูกนั้นผมให้เครดิตว่าเขาโหม่งนะฮะ ใครบอกโดนปลอยผมปลายผมฟลุก อันนั้นถือว่าโหดร้ายกับเขาเกินไป ผมยังคงให้ความเป็นธรรมนะครับ ยิงได้ก็คือยิงได้ก็ต้องชื่นชมอ่ะแต่ว่ากลับมาในเรื่องของคุณภาพในการดวลลูกกลางอากาศต้องบอกว่าคนละงานกัน แน่นอนละครับ อาจจะต้องมีการหยิบมาเปรียบเทียบว่าเฮ้ยแชมเปี้ยนส์ลีกเฮ้ยบุนเดสลีกาเนี่ยมันไม่ได้มีการดูลูกกลางอากาศดุเดือดเท่ากับพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า บอลกลางอากาศบอลโยนให้โขกให้โหม่งไม่ว่าจะเป็น cross หรือว่าลูก corner เนี่ยมันไม่ได้มากเท่ากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือเปล่า แต่ก็ต้องบอกนะครับว่ายุคปัจจุบันเนี่ยพรีเมียร์ลีกเองก็ไม่ได้เล่นโยนกันตูมตามเหมือนสมัยวิมเบิลดันยังคงใช้ชื่อวิมเบิลดันอยู่นะครับ มันก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นโมเดิร์นฟุตบอลไม่ต่างกับลีกอื่น แต่ที่เพิ่มเติมคือ speed ความเร็วของเกมที่ค่อนข้างจะสูงกว่าลีกอื่นก็เท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ต่างกันและสามารถจะนำมาเปรียบเทียบกันได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการดวลลูกกลางอากาศของราสมุสฮอยลุนเนี่ยสถิติเองก็ไม่ได้ดีนะครับ คือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการดวลชนะคู่แข่งกลางอากาศ ตรงนี้นะครับเบนจามินเซสโกซึ่งเขาก็มีจุดเด่นตรงนี้ที่ใครๆก็ชมนะครับ แต่ว่าไอ้ภาพที่ เอ ไอ ทำนั้นอย่าไปเชื่อนะ ว่าเขาเป็นคนที่ in the air เลยคือ aerial duels เนี่ยค่อนข้างดี take ตัวได้สูง เล่นลูกกลางอากาศได้ดี ตรงนี้จะช่วยมาเติมนะครับมิติใหม่มากกว่าที่สมมุติลูก corner เนี่ยคุณก็ไม่ต้องไปหวังจากแฮร์รี่แม็กควายไม่ต้องไปหวังจากกองหลังตัวใหญ่อย่างเดียวที่จะขึ้นมาโขกนะครับแต่ตัวกองหน้าของคุณเองนี่แหละ ที่ก็สามารถที่จะดึงตัวประกบหรือมุ่งหวังในการที่จะทำสกอร์จากลูกโหม่งได้ด้วยนะครับ และ อาวุธของยุคใหม่เนี่ยนะครับก็คือ wing back หรือ full back ใช่ไหมถ้าเป็นระบบหลัง สี่ ก็คือ full back ถ้าหลัง สาม ก็คือ wing back นะครับ wing back เนี่ยโดยมากจะไม่ได้เป็นแบบอามัดแต่อย่างว่าอันนี้คือสูตรสปอร์ติ้งใช่ป่ะทางขวาถนัดซ้าย เหมือนที่มีจิโอวานี่เกวนด้าที่ย้ายไปอยู่เชลซีแล้วก็จะ invert ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็คือ cross นะครับก็คงจะต้องหวังให้ลูก cross ของแพทริกดอกูเนี่ยทำงานได้ดีกว่านี้นะครับนี่คือจุดเดียวที่วิงแบ็กทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยยังไม่มี ตอนนี้ทุกอย่างมาดีหมดแล้ว มั่นใจแล้วกำลังเหลือเฟือนะครับแต่ว่าลูกเปิดเนี่ยยังไม่ค่อยจะเข้าเป้าแต่ฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องพึ่งพาในการดวลลูกกลางอากาศนะครับจริงๆกลางอากาศมันมีการหลายรูปแบบใช่ไหมมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการลุ้นทำประตูอย่างเดียว แต่มันยังมี เรื่องของการขึ้นดวลกลางอากาศเพื่อที่จะมงจะชงจังหวะประตูเตะเคลียร์มาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อยังให้ทีมเนี่ยยังมีโอกาสได้ครอบครองบอลต่อ ซึ่งตรงนี้เซสโก้ก็จะเข้ามาเติมแล้วก็ช่วยทีมได้มากครับ ห้า การจ่ายบอลและการเชื่อมเกม ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ relate กันนะครับกับเรื่องของการเป็นตัวพักบอลนั่นเองนะครับเพราะว่านอกจากพักแล้วพิงนะครับรอจังหวะประวิงเวลาให้เพื่อนเนี่ยทำอะไรฮะก็ต้องจ่ายให้เพื่อนเล่นต่อนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมหมายถึงการที่ขึ้นไปนะครับเป็นตัวสุดท้ายเพื่อนโยนปุ้งมานะครับแล้วก็เป็นตัวที่หวังจะพักเพราะเพื่อนเคลียร์บอลมาหนีจากแดนหลังนะครับหนีจากความกดดันที่โดนมารุมมาตุ้มอยู่หน้าเขต แต่ว่าเรื่องของการเชื่อมเกมเนี่ยมันอาจจะมากกว่านั้นก็เลยเพิ่มออกมาเป็นข้อ ห้า นะครับการเชื่อมเกมเนี่ยเบนจามินเซสโก้นะครับจากข้อมูลของสเกลจากการวิเคราะห์นะครับของนักวิเคราะห์ทั้งหลายในต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาจะไม่ได้ เป็นตัวยืนรออยู่หน้าหัวกะโหลกนะครับหรือว่าในกรอบเขตโทษหรือว่าคู่เซนเตอร์เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเขาจะมีการ drop ต่ำคือมีการวิเคราะห์เกมการเล่นนะครับแล้วก็ลงมา drop ต่ำในการเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมได้บ้างเหมือนกันนะครับคือสามารถที่จะเล่นเองชงเองกินเองแล้วก็ลงมาเป็นตัวเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับนี่จึงเป็นสิ่งที่ แมนยูเนี่ยต้องการนะครับคือแน่นอนแหละครับเป้าหมายหลักศิษย์เก่าอย่างวิกเตอร์เยอเคเรสย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลแล้วเนี่ยฉะนั้นนะครับยังไงก็ต้องมองหาตัวใหม่นะครับที่มันมีความสไตล์ใกล้เคียงแน่นอนว่าใครก็มีความเป็นตัวของตัวเองนะฮะไม่มีใครแทนที่ใครได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าการหาตัวแทนนิวนู่นนิวนี่บอกเลยมีแต่ความผิดหวังฉะนั้นก็ต้องเลือกปรับใช้ไปตามคุณสมบัติที่อาจจะมีใกล้เคียงบ้างหรือแตกต่างบ้างแต่ว่าสิ่งที่สองคนนี้ใกล้เคียงกันผมก็มองว่าเป็นเรื่องของการที่สามารถเชื่อมเกมกับเพื่อนได้นะครับต่อบอลกับเพื่อนได้แล้วก็จ่ายบอลค่อนข้างดีด้วยนะครับศูนย์หน้ายุคใหม่เนี่ยมันไม่ใช่ยุคก่อนนะครับที่พอฉีกตัวออกมาเปิดบอลแล้วไม่ได้เรื่องจ่ายบอลให้เพื่อนไม่ได้ True Pass ไม่เป็นไม่ใช่นะครับยุคนี้เนี่ยมันต้องทำได้นะครับคือต้องเป็นไฮบริดอ่ะอาจจะไม่ถึงกับทำแล้วคือถ้าทำแล้วดีเลิศคุณก็คงเป็น midfield attacking midfielder ใช่ไหมครับเป็นตัวหมายเลขสิบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องทำได้เพื่อสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยนะครับตัวผู้เล่นอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ตามนะครับคาริมเบนเซม่านี่ชัดเจนมากนะครับคือตัวเองเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าชื่อเสียงเรียงนามโอ้โหไอตัวที่สมัยอยู่มาดริดอยู่ข้างหลังตัวเองเนี่ยโอซิลดิมาเรียโรนัลโดนะครับหรือมีตัวอื่นๆเนี่ยฉะนั้นการที่เขายอมที่จะ drop ต่ำลงมานะครับหรือว่าเป็นตัวพิงแล้วก็คอยพักคอยจ่ายหาจังหวะแทงทะลุช่องให้มิดฟิลด์นะครับสามตัวนี้นะครับทะลุขึ้นไปแล้วตัวเองค่อยวิ่งเข้าเขตหรือว่าให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปเลยคือยอมเป็นพระรองบ้างในบางเกมหรือหลายเกมจะทำให้ทีมนั้นเล่นกันอย่างไหลลื่นขึ้นซึ่งผมมองว่าตรงนี้ ก็เป็น point นะครับของรูเบน อโมริมที่ต้องการนำมาเสริมที่เอาเซสโก้มาเอาวางไว้เนี่ยนะครับเพื่อจุดประสงค์นี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตัวหมายเลขสิบ Double Ten เนี่ยนะครับมันไม่ได้มีเอาไว้เพียงแค่จ่ายบอลสร้างโอกาสให้กองหน้าครับแต่ว่าสองคนนี้ต้องจบสกอร์เป็นต้องยิงประตูดีด้วยนะครับนี่จึงเป็นจุดแข็งของระบบของรูเบน อโมริมแน่นอนว่าจุดอ่อนมันมีเยอะครับเพราะถ้าไม่เยอะเนี่ยมันคงไม่จบลงไปอันดับสิบห้าอย่างฤดูกาลที่ผ่านมาเออให้ด่าผมก็ด่าได้นะครับแล้วกว่าจะหาตัวจิ๊กซอว์กว่าจะปรับตัวกันได้เนี่ยใช้เวลากันค่อนข้างนานนี่คือจุดอ่อนของระบบครับมันต้องค่อยๆเซตค่อยๆประกอบร่างกันขึ้นมาแต่ว่าจุดแข็งครับคือถ้าทุกตัวมันทำได้ตาม job ถ้าทุกตัวมีคุณสมบัติตามตำแหน่งที่ต้องการเนี่ยนะครับเกมเร็วจะเกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นในช่วง pre-season การโจมตีเร็วเหมือนสมัย Sporting Lisbon มันจะเกิดขึ้นเพียงแค่มันขาดตัวค้ำข้างบนที่จะคอยมาต่อเติมทุกอย่างเนี่ยให้มันสมบูรณ์นะครับฉะนั้นเนี่ยการที่มีทั้งเอมบูโมการที่มีทั้งมาริอุสคุนยาที่สามารถจะ ลากเลื้อยเข้ากดดันใน half space ตั้งโอกาสให้เพื่อนแล้วก็จบสกอร์เองได้เนี่ยการมีเซสโก้ซึ่งไม่ได้มุ่งหวังในการทำประตูอย่างเดียว แต่ว่าเป็นตัวพักเป็นตัวลงต่ำแล้วก็เชื่อมให้ สอง คนนี้นะครับได้มีโอกาสเล่นเชื่อมกับวิงแบ็กเอาแค่ สอง คนนี้พอก็ได้นะครับมันทำให้เกมรุกเนี่ยทางเลือกในการเล่นมิติในการเล่นเนี่ยมันจะหลากหลายขึ้นและมันจะไม่ทื่อมันจะดูไม่แบบเดาทิศทางง่ายเหมือนที่เคยเป็นมาในอดีตนะครับเชื่อว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นหลังจากนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าทิ้งท้ายให้รู้สึกเซ็งๆนิดนึงก็คือว่ามิดฟิลด์ตัวกลางและผู้รักษาประตูนี่แหละที่ยังเป็นปัญหาว่าเราจะสามารถเอามาเสริมได้คือจะมี big surprise ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดอีกหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นบาเลบาของไบรตันที่ดูจะเป็นดีลที่ Mission Impossible มากเพราะว่าไบรตันเรียกแพงโคตรๆแน่ๆนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูคนใหม่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะดึงเกมจนกว่าเอมิเลียโนมาร์ติเนสเนี่ยจะย้ายมาหรือเปล่าเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่มันไม่ต้องรีบร้อนไงฉะนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าผู้รักษาประตูใหม่จะมาไหมเพราะเราคงไม่ต้องการให้เกมรุกดีขึ้นยิงสามแต่โดนสองนะครับยิงสองแต่โดนสามยิงสามแต่โดนสี่คงไม่อยากเจออะไรแบบนี้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือว่าการที่เรามีข้อดีครับจากการได้เบนจามินเซสโกมาร่วมทีมและสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะออกสตาร์ททันเกมกับอาร์เซนอลในเกมแรกพรีเมียร์ลีกของ manchesterunited อย่างแน่นอนนะครับเพราะผมมองว่าอโมริมมีวิธีการในการที่จะจับลงซ้อมในการที่จะปรับทัพปรับกลยุทธ์เพื่อให้เซสโก้เนี่ยสามารถปรับตัวได้ทันในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมแรกนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับหรือมากกว่านั้นคืออาร์เซนอลพยายามเข็นวิกเตอร์เยอเคเรสที่ปิดดีลได้ก่อนเนี่ยนะครับลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องมาตลอดแล้วก็ทำประตูได้แล้วฉะนั้นผมคงมองว่าอโมริมคงไม่เอาทีมชุดที่ไม่สมบูรณ์พร้อมด้วยอาวุธหนักครบมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงสนามไปเจอกับอาร์เซนอลที่มีวิกเตอร์เยอเคเรสพร้อมออกสตาร์ทอย่างแน่นอนไม่ว่ายังไงเนี่ยผมว่า สิบเอ็ด คนแรกนะครับจะต้องมีคุนย่าเอมเบอร์โมและเซสโก้ลงสนามปะทะกับอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกเกมแรกอย่างแน่นอนครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ episode นี้นะครับยังไงก็ถ้าชอบนะครับฝาก subscribe ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้เป้งจิรายุจับบางด้วยนะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ